สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ กองทัพของทางยูเครนนั้นสามารถสอยเครื่องบิน ควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้าของกองทัพรัสเซียแบบเบเลียบ เอ ห้าสิบ ตกลงในทะเลอาซอฟได้นอกจากนี้การสู้รบกันในพื้นที่ต่างๆของยูเครนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวด่วนเข้ามา นั่นก็คือกองทัพของรัสเซียได้สูญเสียเครื่องบินขนาดใหญ่ มีราคาแพงและมีความสำคัญยิ่งกับกองทัพอากาศรัสเซีย นั่นก็คือเครื่องบินแบบเบเลียบ เอ ห้าสิบ โดยพวกมันเป็นเครื่องบินควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้าของกองทัพอากาศรัสเซีย ถูกยิงตกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชม เครื่องบินแบบ อิลยูชิน ยี่สิบสอง เอ็ม ซึ่งเป็นเครื่องบินบัญชาการรบทางอากาศของรัสเซียอีกหนึ่งลำ ก็ถูกยิงตกในบริเวณเดียวกันอีกด้วย ซึ่งสื่อของยูเครนนั้นก็ได้อ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่ของยูเครนนะครับ อย่างไรก็ตามนะขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดออกมาจากทางฝั่งของรัสเซีย ซึ่งเราก็คงต้องรอการยืนยันอีกสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ภาพเหตุการณ์ต่างๆจึงจะปรากฏออกมา อย่างไรก็ตามแอดมินก็มั่นใจว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าทางการของยูเครนสามารถดักฟังวิทยุขอความช่วยเหลือสัญญาณ เอส โอ เอส จากเครื่องบินแบบ อิล ยี่สิบสอง เอ็ม ของกองทัพรัสเซียได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่บนเครื่องนั้นได้ร้องขอการสนับสนุนการดับเพลิง และเจ้าหน้าที่กู้ภัยภาคพื้นดินบนชายฝั่งทางใต้ของทะเลอาซอฟฝั่งรัสเซีย โดยพวกเขานั้นได้ร้องขอรถพยาบาล และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงโดยด่วน ลูกเรือของ อิล ยี่สิบสอง เอ็ม ได้แจ้งผ่านทางวิทยุครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องบินแบบเบเรียบ เอ ห้าสิบ ของกองทัพอากาศรัสเซียกันก่อนนะครับ โดยเครื่องบินชนิดนี้มันถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้าของกองทัพอากาศรัสเซีย โดยจุดเด่นของพวกมันนั้นก็คือเรโดมที่อยู่บนหลังมัน ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก โดยเรโดมชนิดนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เก้า เมตร สามารถตรวจจับวัตถุทางอากาศที่มีขนาดเท่าเครื่องบินรบได้อยู่ที่ระยะ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถตรวจสอบเป้าหมายทางภาคพื้นดินหรือว่าทะเล ได้ที่ราวๆ สามร้อย กิโลเมตรครับถือได้ว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสำคัญและมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับซึ่งโดยปกติแล้วกองทัพรัสเซียนั้นจะใช้เครื่องบินเหล่านี้คอยตรวจจับเครื่องบินรบของยูเครนที่จะบินเข้ามาทิ้งระเบิดใส่พวกเขาและจะคอยประสานงานให้กับเครื่องบินรบของตนเข้าโจมตีเครื่องบินรบของยูเครนนะครับอย่างไรก็ตามแล้วโดยปกตินั้นพวกมันจะปฏิบัติการอยู่ในเฉพาะเพียงทะเลอาซอฟเท่านั้นเพราะว่าจะต้องทำระยะอยู่ห่างจากระบบป้องกันภัยอากาศแบบเพทริออตของทางยูเครนโดยเพทริออตจะมีระยะยิงอยู่ที่ สามสิบสอง กิโลเมตรถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรหากว่านำระบบป้องกันภัยทางอากาศชนิดนี้มาตั้งไว้กับใกล้ๆแนวหน้าก็จะสามารถกินพื้นที่เข้าไปในทะเลอาซอฟได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับดังนั้นการสันนิษฐานของการตกของเครื่องบินรัสเซียนั้นอาจจะมาจากการยิงกันเองก็ได้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่ากองทัพรัสเซียนั้นมักจะสอยเครื่องบินรบฝ่ายเดียวกันเองอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามอีกข้อสันนิษฐานของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าเครื่องบินเหล่านี้อาจจะถูกรบกวนสัญญาณทางอากาศจึงมีความจำเป็นที่จะต้องบินเข้ามาใกล้มากขึ้นเพื่อที่จะให้เรดาร์และอุปกรณ์ของตนสามารถเอาชนะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของยูเครนให้ได้แต่ก็พลาดท่าถูกอาวุธของยูเครนยิงตกลงมาได้ครับทั้งนี้มันก็เป็นไปได้ในหลายๆทิศทางเดี๋ยวเราต้องรอการยืนยันกันอีกต่อไปครับส่วนเครื่องบินอีกลำหนึ่งก็ถือว่ามีความสำคัญไม่น้อยนะครับนั่นก็คือเครื่องบินแบบ อี ยู ยี่สิบสอง เอ็ม มันถือได้ว่าเป็นฐานบัญชาการทางอากาศของกองทัพรัสเซียโดยจะทำหน้าที่คอยประสานงานการรบทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นดินที่ทำการรบอยู่ในยูเครนให้สอดประสานกันได้อย่างลงตัวครับการที่เครื่องบินสองลำนี้ของกองทัพรัสเซียได้ตกไปไม่ว่าจะมาจากน้ำมือของกองทัพยูเครนหรือว่าการสอยพวกเดียวกันสิ่งนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับกองทัพยูเครนนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้ถ้าใครยังจำได้ก็คงจะเคยเห็นว่ายูเครนนั้นได้ใช้โดรนบินเข้าไปนะครับจะระเบิดเรโดมของ เอ ห้าสิบ ของกองทัพรัสเซียที่จอดอยู่ในประเทศเบลารุสมาแล้วซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้กองทัพรัสเซียจำเป็นต้องย้ายเครื่องบินชนิดนี้ทั้งหมดออกจากประเทศเบลารุสในทันทีครับเพราะว่าเครื่องบินเหล่านี้มันเป็นเครื่องบินที่มีราคาแพงแล้วก็มีไม่มากในกองทัพอากาศรัสเซียครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาการรบกันในยูเครนขณะนี้ก็ยังคงไม่มีการประทะกันมากนักซึ่งเป็นแต่เพียงการคุมเชิงกันอยู่นะครับต่างฝ่ายต่างเริ่มที่จะสะสมกำลังเพื่อที่จะรอโอกาสในการบุกกันต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ก็ได้ปรากฏภาพว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถทำลายรถเรดาร์ของกองทัพรัสเซียได้ ซึ่งกองทัพรัสเซียได้นำเอามาแอบจอดไว้ในแนวหน้า แต่ว่าเมื่อมันได้เดินทางเข้ามาสู่ฤดูหนาว ใบไม้ต่างๆมันก็น้อยลง ทำให้โดรนของทางยูเครนสามารถตรวจพบและสามารถกำจัดพวกมันออกจากสนามรบไปได้สำหรับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ อาร์ บี หนึ่งศูนย์เก้า เอ บาเลน่าของกองทัพรัสเซียนั้น ชุดหนึ่งจะมีรถอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้จะเอาไว้ระบุตำแหน่งเรดาร์และสถานที่แพร่คลื่นวิทยุของยูเครน โดยชุดหนึ่งจะมีราคาอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียว การที่กองทัพยูเครนนั้นสามารถทำลายมันไปได้หนึ่งคัน ก็นับว่ากองทัพรัสเซียเสียหายไปไม่น้อยเช่นกันครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป แปดร้อยสี่สิบ นาย รถถัง สิบ คัน ยานเกราะ สามสิบสาม คัน รถขนส่งทางการทหาร สามสิบห้า คัน ปืนใหญ่สนาม สิบเก้า กระบอก โดรน สิบสาม ลำ ขีปนาวุธ แปด ลูก และระบบป้องกันภายในอากาศอีก สอง ระบบครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นดินของยูเครนได้บอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่ายูเครนนั้นต้องการเครื่องบินรบทางทหารเพิ่มเติมเช่นเครื่องบินรบแบบ เอ สิบ ของสหรัฐเพื่อที่จะใช้ในภารกิจ Close Air Support หรือว่าการสนับสนุนการรบทางอากาศอย่างใกล้ชิดต่อทหารราบของทางยูเครนได้เช่นเดียวกับเครื่องบินที่สามารถใช้ยิงขีปนาวุธร่อนระยะไกลได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นความต้องการของยูเครนในระยะยาวหรือว่าระยะถัดไปนะครับ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้กองทัพยูเครนนั้นก็จะเป็นกองทัพกึ่งๆกองกำลังของนาโต้แล้ว เพราะว่าอาวุธหลายๆอย่างนั้นก็ใช้แบบเดียวกับของยุโรปครับ ส่วนภารกิจในการปกป้องชาติของยูเครนนั้นก็คงจะต้องสู้ต่อไป เพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นดูเหมือนจะไม่รามือง่ายๆ อย่างไรก็ตามแอดมินก็มั่นใจว่าทางการของยูเครนนั้นจะไม่แพ้กองทัพรัสเซียอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ